ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งริมคลอง 10 บาทค่ะ ร้านบารอกัส บรรยากาศร้านเขาแบบกว้างขวางมากเลยนะคะ ใหญ่มาก ที่นั่งเยอะมาก บรรยากาศริมคลอง บรรยากาศดีมากเลย เอวาอยู่กับตาตานะ โอ้ อากาศดีมากค่ะ เอวาโบกมือบ๊ายบายแล้ว โบกมือบ๊ายบาย <laughs> เมนูเขามีหลากหลายมากเลยนะคะ เยอะมาก
ก็มีที่จุ่มด้วยนะ
ใช่ นี่เมนูของทางร้านนะคะ เขาก็จะมีให้แบบนี้เลยนะคะ ให้เราสามารถสั่งผ่าน QR code ได้เลย นี่อาหารของเอวานะคะ เอวาก็กินด้วยนะ บรรยากาศดีมาก ร้านเขาแบบอยู่ริมคลองนะคะ นั่งสบายๆ เอวาอร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยเหรอ โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวโอ่ง 10 บาท
มีหุ่นยนต์มาเสิร์ฟด้วยนะคะ เก๋มาก
โต๊ะ 4อาหารของคุณอยู่ชั้นที่ 1ทานอาหารให้อร่อยนะคะ เมื่อได้รับอาหารครบ
เอวา บ๊ายบายแล้ว ไปแล้ว นี่หน้าตาก๋วยเตี๋ยวโอ่ง 10 บาทนะคะ น่ากินมาก ร้านนี้ก็คือยำ 20 บาท เดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะคะ อันนี้สั่งแค่เนื้อนะคะ หน้าตาน่าทานมาก
ที่ 1ทานอาหารให้อร่อยนะคะ
มาแล้ว
เมื่อได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
หน้าตาน่ากิน เป็นไงบ้างคะ ได้อยู่ เพราถือว่าอร่อยอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ผัดไทยนะคะ น่ากินนะ ดูชุ่มฉ่ำ ผัดไทยน่ากินมาก
แต่นี่มันรำคาญ
เมนูเฟรนช์ฟรายชีสทานเล่น ยำน้ำซีฟู้ดเขาอร่อยนะคะ เลยสั่งมาเพิ่มอีก
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
อันนี้คือยำแซลมอนนะคะ ดูจานที่ทานนะ เบาๆนะคะ อันนี้ทั้งหมดนะคะ ปิดท้ายด้วยของหวาน เป็นรวมมิตรกับฝอยทองนะคะ นี่ ไอศครีมอร่อยมาก ดีมาก รวมมิตรกับฝอยทอง พอมากินเสร็จแล้วก็มาดื่มด่ำกับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นริมคลอง บรรยากาศดีมาก เราไปเดินดูกันนะคะ นี่ จริงๆเขามีทางจอดรถอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็เดินเลียบคลองมาแบบนี้นะคะ นี่ตรงสะพานขาวๆตรงนั้นนะคะ เป็นที่จอดรถ เอาไว้โอกาสหน้านะเราจะลองเมนูอื่นกันนะคะ